อืม เอ้ย อืมเอ้ยกลับมาแล้ว เฮ้ยตายเถอะกางเกงใน เฮ้ย ยุนจีซอกพี่กลับมาแล้วนะ อืม อืม อืมอืมฉันเอง
ถ้าจะว่ากันตามตรงเมื่อ7 ปีก่อน เขาไม่น่าจะเข้ามาคุยกับฉันเลยนะ ตอนนั้นสภาพอย่างกับหมีอ่ะฉันเปลี่ยนให้เขาเป็นคนแล้วจะไปอยู่กับย่าอย่างนั้นเหรอ
<chuckles> นั่นมันมากไปแล้วอะ
นี่เธอขำแล้วจีโฮ
เปล่าสักหน่อยอะ ไม่ใช่นะ
จีโฮจีโฮแค่นี้นะ ไว้ฉันจะเล่าให้ฟังวันหลังนะ
เออ
โฮรังระยะเวลาในการโทร 41.54 นาที
อืม ไว้ค่อยเล่ารายละเอียดงั้นเหรอ อืม ฉันมีชุดชั้นในสีนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่ใช่ไซส์ฉันนี่นา นี่ยุนจีซอก เฮ้ยฉันกลับมาบ้านทำไมยังไม่โผล่ออกมาอีกนะบ้านรกอย่างกับรังหนูยังมีอารมณ์ฟังเพลงอีกเหรอ ออกมาซักผ้าขนหนูกับกางเกงในเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ย เฮ้ย เล่นเกมอีกแล้วใช่ไหมะ
เฮ้ยเฮ้ยจีโฮเฮ้ย
โอ้ตายแล้วตาฉันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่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 เดี๋ยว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 พี่จีโฮพี่ไม่นะ พี่ พี่ พี่รอก่อนรอก่อนพี่
อย่าตามมานะ
พี่อย่าไปสิ
นี่บอกว่าอย่าตามมา
เดี๋ยวก่อน
นี่หยุดก่อนนะอย่าตามมาอย่าตามมาสิโอ้ยอย่านะ
พี่ หยุดก่อนพี่ พี่ นี่พี่
นี่ไปให้พ้นเลย
พี่อย่าเพิ่งไปสิเฮ้ยอ้อ
ไป โอ๊ย
พี่เป็นไรไหม
โอ๊ยเจ็บ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าข้อเท้าแพลงเหรอ
โอ๊ย
ฮะ
โอ๊ยโอ๊ยนี่จีซอกพี่ไม่เป็นไรตอนนี้พี่อยากอยู่คนเดียวจริงๆอะเพราะงั้นนายไปทำต่อให้เสร็จเถอะนะเร็วๆเข้ารีบไปเลยไป
เฮ้ย เสร็จอะไรอ่ะ เฮ้ย กลับบ้านไปเถอะไปทักทายเธอ
ทักทายใครผู้หญิงที่แก้ผ้าเมื่อกี้นะไม่ต้องหรอกไม่ต้อง ฉันมีนัดพอดีเลยฉันเกือบลืมแล้วเนี่ย ความจำไม่ดีเอาซะเลยอะเดี๋ยว
โอ้ ย
วันนี้ฉันจะกลับบ้านดึกมากๆเลยนะก่อนเธอกลับก็สนุกกันตามสบายเลยนะโอเคพี่ พี่ โอเคพี่ไปก่อนนะ
เฮ้ยพี่เธอไม่ไปไหนหรอกหน้าเธออยู่นี่
ทำไม
เธอ เธอ เธอเป็นเมียผม
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็สัก4 เดือนได้แล้ว พี่ จะเป็นป้าแล้ว